ครับตอนนี้เราอยู่งานเกษตรที่มขจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่บูธคูโบต้าครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับว่าในบูธนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งรถไถแมคโครแล้วก็พวกโดรนพวกอะไร เดี๋ยวเราไล่จากฝั่งนี้ก่อนเลย แมคโครคูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม อ๋อ ไหนดูตรงคนภายใน โอ้เล็กกระทัดรัดดีครับ อ่ะขึ้นไปชม นี่ครับภายใน ตัวนี้นี่น่าจะเป็น ตัวเดินนะ โอ้ครั้งแรกนะครับที่เคยเข้ามา <laughs> นี่ครับ control ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เนาะ ครับคนเยอะครับ โอ้ดูตัวจริงนี่สวยนะครับเนี่ย แท็ก น่าจะประมาณสามสิบ อ๋อแท็ก <laughs> อ่าตัวเล็ก เอาเลยไหม อ่าลองดูดิ <laughs> อ่ะต่อมาครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ นี่ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า โอ้ล้อฐานล้อหลังนี่กว้างดีครับ ครับ อันนี้คือดูโดยรวมนะครับเพราะว่าความละเอียดก็ <laughs> หลายคนอาจจะรู้จักแล้วแหละ อันนี้มาถ่ายแบบ โดยรวมให้ดูเนาะ โอ้แขนยกเขานี่ใหญ่นะครับเนี่ย เฟืองรู้สึกว่าร่องลึกดี เอ็ม ยู สี่เก้า ผมก็เห็นขับผ่านบ่อยครับ เพราะตัวส่วนตัวผมนี่ขับเจ้าแชมป์ ส่วนพวกนี้ก็เป็นเรื่องพวก control อันนี้เป็นเวทหน้าครับ เวทหน้านี่ มีสี่ลูกครับเวท น่าจะลูกละห้าสิบโลไหม อืม สวยครับตัวนี้ แต่พวกลงนาน้ำนี่ ยังแนะนำเป็นรุ่น L นะครับ เรื่อง เอ็ม ยู นี่ เดี๋ยวให้เป็นงานไล่แล้วกัน <laughs> เพราะว่าแถวบ้านก็เห็นลงแล้วครับ เรื่องน้ำหนักนี่ทำให้ พวกดินโคลนนี่รถติดง่ายครับรุ่น เอ็ม ยู ถ้าเป็นพวกรุ่น L นี่ติดก็ดึงง่ายครับ น้ำหนักเบา ลุยดินโคลนนี่ รู้สึกว่าจะคล่องตัวกว่า ครับ โอ้ข้างหลังนี่ทำมาโล่งเลยครับ นี่ครับ ทำมาโล่งเลย ทำให้ล้างทำความสะอาดง่ายครับแบบนี้ สวยนะครับ <laughs> เทียบกับตัวห้าเจ็ดนี่ตัวนี้นี่น่าเล่นนะครับ ตัวห้าเจ็ดนี่จะเป็นใหญ่ไปนิดนึง ตัวนี้พอดี รูปร่างก็โอเค ล้อหลังนี่ สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบแปดครับ สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบแปดนี่ครับ โอตานิ เอฟ สามสิบห้า ครับล้อหน้า ล้อหน้านี่ แปดจุดสาม ครับผมขอบยี่สิบ ครับรูปร่างดีไซน์การดีไซน์ก็แตกต่างจากรุ่น L ไปครับ โครงหลังคา นี่ครับรู้ดูนี่รู้สึกเลยว่ามีความแข็งแรงขึ้นมาเยอะ <laughs> จากรุ่น L แล้ว นี่ครับ อ่ะต่อมาครับ เจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับโอ้ตัวนี้แต่งเต็มเลยครับพี่น้องเกี่ยวกับ ทำเป็นรถคีบเนาะ รถคีบอ้อยครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆครับผม โอ้ย control นี่ออกจากศูนย์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมดูแน่นหนาแข็งแรง อ้ายโชเฟอร์ตัวเล็ก <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็ทำฐานขึ้นมาใหม่นะครับทำโครงขึ้นมาทำโครงขึ้นมาใหม่ นี่ครับ เพื่อความแข็งแรง โอ้เหล็กหนาใช้ได้เลยครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปเป็นหลังคาครับผม นี่ก็เป็นเหมือนเดิมครับ อันนี้ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ โอ้โห <laughs> คลิปกี่ตันเนี่ย ข้างหลังนี่จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก นี้ใส่ได้ สี่ร้อยครับ สี่ร้อยกิโลกรัม ยางก็เล็ก หน้ายางก็เล็กกว่ารุ่น เอ็ม ยู อันนี้เท่าไหร่ สิบสามจุดหก ส่วนพวก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ ส่วนมากนี่ ท่านผู้ชมนี่น่าจะเห็นตามหมู่บ้านเยอะแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าคนออกกันเยอะครับ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นี่ แล้วก็ แอล สี่สิบเจ็ด อันนี้เหมาะสำหรับคลิปอ้อยนะ <laughs> เหมาะสำหรับเท่าแก่ครับผม อ่ะ ต่อมาครับ อันนี้อะไรนี่ ไหนขอดูหน่อย บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ครับ อันนี้ไว้พรวนดินร่องอ้อย แล้วก็ฉีดยา แล้วก็ตัดใบอ้อยครับ เข้าร่องอ้อยสบายครับรุ่นนี้ รุ่นจิ๋วของเราเลย ยี่สิบเจ็ดแรงโอ้ น่ารักดีครับ <laughs> นี่ครับ แขนยก อ่ะ มาดูคอนโซลนิดนึง อ๋อ รับประกันสองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้ อ๋อ น่ารักดีครับนี่ คอนโซล อันนี้เป็นระบบเกียร์เลย <laughs> ข้อมูลไม่แน่นนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ครับ รุ่นจิ๋วสำหรับล่องอ้อยครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูโดรนกันบ้างครับ เดี๋ยวส่วนรุ่นใหญ่เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปครับ โอ้ รุ่นนี้ไม่ธรรมดา ซื้อรถไถได้เป็นคันเลย <laughs> โดรน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไปก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ ไม่รู้รุ่นเนาะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นท่อดูดน้ำยาแล้วก็มาฉีดตรงนี้ โอ้ ลำใหญ่นะครับ เดี๋ยวไล่ดูไปเลย อันนี้น่าจะเป็นแบตแบตเตอรี่ อันนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ อ๋อมีไฟหน้าเลย อ่าถัดมาครับ โอ้โหคูโบต้าเรานี่ก็มีเครื่องปั่นไฟแล้วเนี่ย นี่ครับหลายคนก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละ เครื่องกี่แรงเนี่ย เอส ที หนึ่งแปดศูนย์ ดี ไอ ครับ ส่วนใดนี่น่าจะเป็น กี่กิโลวัตต์เนี่ย ได <laughs> โอ้ตาลายขออภัยครับ สายพานนี่จะใช้ บี หกสี่ ครับ ใช้สามเส้น ก็จะมีไดสตาร์ทอันนี้ขาดแต่แบตเตอรี่ครับ โอ้ย body นี่สวยมากครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวหาข้อมูลตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นระบบไฟ โอ้ดีไว้ไว้ชาร์จโดรน โอ้น้ำหนักน่าจะเยอะครับตัวนี้ใหญ่นะครับตัวจริง สิบแปดแรงครับตัวนี้ อ่ะมาดูน้องเล็กเราบ้างครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด อ้าว เฮ้ยตัวนี้รุ่นใหม่ผม เออผมก็เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย สี่ศูนย์หนึ่งแปดตัวนี้เป็นสี่ศูนย์สองแปด เออน่าจะมาใหม่ นี่ครับน้องใหม่ หน้าตา control ก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่แตกต่างจากที่เดิม งานนี้ถึงวันที่สองกุมภานะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านไหนที่ อยากจะมาชมก็ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ ขอบยางนี่จะเป็น สิบสองจุดสี่ ครับหน้ากว้างขอบยี่สิบสี่ นี่ครับของใหม่นี่ยิ่งสวยครับยิ่งดูยิ่งสวยของใหม่ <laughs> นี่ครับข้างหลัง หมุนโซ่อ๋อตัวนี้จะมีโบ๊ทขึ้นมา ตัวนี้เหมือนกับฐานล้อมาเลยนะครับเนี่ย ใช่แน่นอน ใช่ไหมหรือว่าเป็นทรงนี้ <laughs> ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ รุ่นก่อนๆนี้จะเป็นหลอด ธรรมดา ทุกวันนี้ทุกวันนี้เป็น แอล อี ดี หมดนะครับ เอาครับ หันมาข้างหลังนี่จะเป็นรุ่นใหญ่เลยครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ครับโอ้โหรุ่นนี้นี่งานไล่อย่างเดียวเลยครับ
กับนวัตกรรมรักษา
พี่บิ๊กเรา
อัตโนมัติช่วยรักษาระดับชุดหัวเกี่ยวให้ขนานกับพื้นในขณะทำงานและสามารถปรับระดับความสูงตัวรถได้เพิ่มขึ้น
นี่ครับ ล้อหลังนี่ <laughs> ล้อหน้าเท่ากับล้อหลังข้างตรงนั้นเลย
ที่ลึกหรือลงก็
แต่น่าจะกว้างกว่าครับขอยี่สิบสี่เหมือนกันครับ ครับ รุ่น แอล สี่สิบ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็น
ความสบายให้ชีวิตมากยิ่ง
ยาง เอฟ สามสิบเก้า
พร้อมกับที่วางแก้ว
ยางโอ้โห หน้ากว้างนี่ สิบแปดจุดสี่ เลยครับนี่ ขอบสามสิบครับ เวทนี่ฝั่งละสองก้อนครับ
ตอบโจทย์การทำงาน
ก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไร นี่ครับรุ่นนี้จะมี นี่ครับ
ที่เชื่อมต่อคุณและรถเกี่ยวด้วย
นี่ไฮดรอลิกนอกแล้วเนี่ย
เมื่อความสำเร็จขยาย
โอ้ยกกำลังนี่
โอกาสการเก็บ
ต้องพูดถึงครับ
ก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนี่ครับ สองจุด อือหือ เนี่ยจะมีกระบอกโชก
พลังเกี่ยวเก็บทุกโอกาสที่เพิ่มขึ้น
กระบอกช่วยยกอะครับฝั่งละสองข้าง โอ้ ยอดครับ ไฟนี่จะไม่มีบนหลังคานะครับ จะมีอยู่ตรงนี้ ข้างไฟเลี้ยวเลยที่เขาให้มาครับ ดอกยางนี่ไม่ลึกนะครับ
ผมเชื่อว่าความสำเร็จขยายได้
อือหือ โอ้ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้โอ้เป็นพลาสติกแต่พลาสติกแข็งครับ ถังน้ำมัน
พลังเกี่ยวอีกขั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น
เนี่ยครับฟิวข้างบนก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเวลานั่ง
ลำเลียงกว้างถึง
ล้อโอ้
มั่นใจกับคุณภาพการเก็บเกี่ยว
ดูใบดันนี่สบายเลยครับเนี่ย ดูได้สบายเลย
เพิ่มความถี่เสริม
ส่วนข้างหลัง นี่ครับ
ช่วยให้
ฟิวมองข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ
ขยายประสิทธิภาพ
เวลาทำงาน
ทำงานอย่างเต็มกำลังกับระบบการนวดที่
ส่วนโครงหลังคานี่จะนี่ครับแข็งแรงครับ เหมือนรุ่นพวก M เอ็ม ยู ก็จะมีตะแกรงด้านหน้าครับกันพวกไม้พวกอะไร นี่ครับเวท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลูกครับเวท เวทสองหน้า ก็จะมีสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับ มามาดูรถเกี่ยวครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ เออผมเห็นใน YouTube นี่น่าจะมีรุ่นร้อยยี่ขึ้นมาแล้วนะ นะครับ โห โอ้ ดูนี่ใหญ่จากร้อยห้าเยอะเลยครับตัวนี้ เห็นใน YouTube แวบๆน่าจะมีร้อยยี่แล้วนะเนี่ยตัวนี้ ไม่รู้ว่ามีจริงไหม แท็ก แท็กก็ยังเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อันนี้ช่องฟางออกแล้วก็จะมีอันนี้ตัวดึง ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ข้างหลังครับ อันนี้ท่อไอเสีย ท่อส่งข้าวครับ อือหือ พวกแท็กพวกตัวเดินนี่ถ้าเป็นทำขึ้นมาแบบ เหมือนไทยประดิษฐ์อะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวเดินแยกอิสระนี่โอ้คงจะดีครับคูโบต้า ครับอันนี้ก็คือบูธของคูโบต้านะครับที่งานเกษตร ที่มขจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันสุดท้ายคือวันที่สองนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ อยากจะมาชมนะครับมีหลายค่ายนะครับข้างหลังไปเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิป ต่อเป็นเป็นคลิปต่อไปเนาะส่วนคลิปนี้เป็นของคูโบต้า เพราะว่ารถเขาเยอะครับมีทั้งโดรนมีทั้งเครื่องปั่นไฟครับรถเกี่ยวอะไรเยอะ คลิปนี้ก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ส่วนเรื่องข้อมูลผมก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนาะมาถ่ายแบบ ถ่ายให้ชมครับ อ่าโอเคครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ